โดยปกติการตั้งอุณหภูมิของเครื่องเป่าลมร้อนจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ องศา จากนั้นเริ่มทำการเป่าวนรอบตามขอบของหน้าจอทัชสกรีน เพื่อให้ง่ายต่อการแกะ โดยให้หัวเป่าห่างจากอุปกรณ์ Tablet ประมาณ ห้า เซนติเมตร ขั้นตอนต่อไปเริ่มทำการแกะขอบของอุปกรณ์โดยใช้ที่แกะ cover โดยเริ่มจากขอบมุมของอุปกรณ์ Tablet ค่อยๆงัดขอบโดยรอบระวังอย่าให้ปลายของที่แกะ cover ไปถูกด้านหน้าของจอทัชสกรีนและกล้องด้านหน้าเมื่อทำการแกะกรอบจอเรียบร้อยแล้วตามตัวอย่าง ขั้นตอนต่อไปใช้ที่แกะ cover ทำการงัดทางขอบด้านในของเฟรม จะมีตัวล็อกเฟรมกับหน้าจอทัชสกรีนอยู่ ค่อยๆทำการงัดขึ้นเพื่อปลดล็อก ขั้นตอนนี้ควรระวังอย่าให้ที่แกะ cover งัดไปถูกสายแพรที่อยู่ด้านในเมื่อทำการปลดล็อกหน้าจอทัชสกรีนกับเฟรมเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำการยกหน้าจอทัชสกรีนขึ้น และเริ่มจากการแกะแบตเตอรี่ โดยใช้ทวิสเซอร์แหลมแกะฟิล์มกันช็อตออก จากนั้นใช้หัวแร้งบัดกรีสายเชื่อมต่อกับบอร์ดออก ขั้นตอนนี้ควรระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้บอร์ดเกิดความเสียหายจากหัวแร้ง จากนั้นทำการแกะกล้องโดยใช้ทวิสเซอร์แหลมงัด กล้องที่ติดกับเฟรมออก และ ค่อยๆแกะสายแพรออกจากซ็อกเก็ต ทำการงัดลำโพงและมอเตอร์ออกจากเฟรม ขั้นตอนต่อมา ใช้ที่แกะ cover งัดล็อกบอร์ดที่ติดกับเฟรมด้านหลังออก จากนั้นยกบอร์ดขึ้น ระวังสายแพรทางด้านหลังของบอร์ด ใช้ทวิสเซอร์แหลมค่อยๆแกะสายแพรออกจากซ็อกเก็ต เมื่อเรียบร้อยแล้วทำการยกบอร์ดแยกออกจากหน้าจอ ใช้ทวิสเซอร์แกะฟิล์มกันช็อตออก และใช้หัวแร้งบัดกรีสายลำโพงและมอเตอร์ออก ขั้นตอนต่อไป ทำการดันล็อกเฟรมที่ยึดหน้าจอทัชสกรีนด้านหน้าออก ระวังอย่าดันแรง เพราะอาจทำให้ตัวยึดเกิดการหักงอได้ จากนั้นแยกเป็นชิ้นส่วนประกอบและเฟรมของ Tablet ให้เป็นหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการทำงาน